แล้วตัวของ blockchain เนี่ยต้นทุนในการสร้างเนี่ยแพงไหมครับ
อ่ามันอยู่ที่ scope ของงานครับ มันมันอยู่มันคล้ายๆกับการ implement ซอฟต์แวร์ปกติครับว่าถ้าจะสร้างเป็นเหมือน WeChat of Thailand ก็แพงถูกไหมครับ มันที่
<laughs>
scale มันใหญ่ทั้ง สองพัน ล้านคนให้คนใช้อย่างเงี้ยครับ
อืม จำนวน node เยอะ
คน อย่าง Alibaba เขามี engineer เป็นหลายหมื่นคนถูกไหมครับไอ้
อืม
e-commerce เว็บไซต์เขา
อ่าใช่ครับ
เพราะ scale เขาใหญ่มาก
อ๋อ
มันก็อยู่ที่ scale อยู่ที่ปัญหาที่จะที่จะจะใช้แก้
เงื่อนไขด้วย
ครับมันมันตียากครับ แต่ถามว่าทุกวันนี้มันแพงกว่าซอฟต์แวร์ปกติไหม หรือโปรเจกต์ ไอ ที ปกติไหม มันแพงกว่าเพราะว่าตาม supply demand เพราะคนทำได้น้อยมากๆมากๆ supply ยังน้อยอยู่
เออ เออคนเขียนได้ได้น้อยอยู่
แต่ในอนาคต cost ก็อาจจะลงมาเรื่อยๆนะครับ
อืม แล้วผมสนใจคำว่าคำว่า node เนี่ยครับคือตอนผมพอทราบมาว่าการเขียน blockchain เนี่ยมันต้องกำหนด node ตั้งแต่แรกเลยคือ node ก็คือจำนวนแบบจุดใช่ไหมฮะ ตัวเนี้ย เวลาขยายก็ขยายยากตรงนี้มันมีข้อจำกัดไหมครับ
ความจริง blockchain มีแค่สามชนิดครับ
ครับ
Public blockchain private blockchain แล้วก็
อ่า
consortium blockchain
โอ้อันนี้ผมผมรู้จักแค่สองนะครับยอมรับตามตรงก็ Public Private Consortium Blockchain นี่คืออะไรครับ
อ่า Libra ถูกสร้างบน consortium blockchain นะครับอ่า public blockchain นี่คือเป็น permissionless blockchain คือ
อ่า
Bitcoin คือ public blockchain
ใช่ไม่มีใครควบคุมไม่มีแบบเจ้าใหญ่มาบงการละกันเนาะเออ
ครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าจำนวน node เนี่ยจะเพิ่มกี่เท่าไหร่ก็ได้ ใครอยากจะมาขุด
เออ
Bitcoin ก็ไปซื้อเครื่องมาขุดได้เลย ไม่ต้องขออนุญาตใคร
เออ ครับ
จำนวน node เพิ่มลดได้ตลอด
ครับ
ทุกวัน
อื
นะครับ
ม
ชนิดที่ สอง ของ blockchain คือ private blockchain อันนี้เป็น permission permission based ต้องขออนุญาต
อ่า
อย่างอินทนนท์บ้านเราก็เป็น permission based นะครับ Corda นะครับ
เออ
ซึ่งอินทนนท์โปรเจกต์บ้านเราคือแทนระบบบาทเน็ตนะครับที่โอนเงินวันศุกร์ได้เงินวันจันทร์เพราะแบงก์ชาติไม่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
คือ centralized database เขาก็บอกว่าแต่ละแบงก์จดพร้อมกัน
<laughs> อืม
นะครับแต่แต่ละแต่คนที่ใช้ได้คือเฉพาะคนที่ขออนุญาต
อ่าได้ ใช่การที่มี node คือการเข้าถึงระบบบ blockchain เข้ามาอยู่ในวงนั่นแหละ
คน node คือ validator คน confirm transaction พร้อมกันให้กับทุกคนมันคนขุด
ครับ อ๋อ
bitcoin ความจริงคือคน confirm เวลาโอน bitcoin ระหว่างกันทั่วโลกนะคนขุดคือคนจดพร้อมกัน
ครับ
นะครับแล้วจำนวน node ก็เพิ่มได้ไม่อั้น
เออ
ไม่ต้องขออนุญาตใคร
เออเพราะว่าอยู่ๆก็เข้ามาได้เลยแต่ว่าพอเป็น
ครับ
private blockchain เนี่ยจะเข้ามาเข้ามาไม่ได้แล้วเพราะว่าจำนวน node จำกัด
ต้องขออนุญาตก่อน
เออโอเคครับ
คือเข้าเข้ามาเพิ่มได้แต่ต้องขออนุญาตแอดมินก่อน
อืมแต่เขาว่าถ้า
เพราะเพราะมันเป็น permission based นะครับ blockchain
อ่าใช่ครับต้องอนุญาตก่อนเขาว่าแล้วตัวเขาว่าสาย dev เขาบอกว่าการเพิ่ม node เนี่ยเขียนลำบากมากเลยนี่จริงไหมครับ
มันมันสามารถเพิ่มได้ครับแอดมิน private สามารถ
อ๋อเพิ่มได้อยู่
control ได้
ทุกอย่างเลย
ใช่ครับมันมันถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนยุคที่แล้วเนี่ย มันจะมีอินเทอร์เน็ต อินทราเน็ตแล้วก็แล้วก็
อ่าเออเออ
แล้วก็ extranet สาม อย่าง
ครับ
Internet permissionless
อืม
intranet permission based
อืม
ขออนุญาตใช้แค่ในในองค์กร
อ่าใช่
คนอื่นจะเข้ามาขออนุญาต
ไม่ได้
คือเข้าได้ถ้าคนในองค์กรเปิดใช่ไหมครับ
อนุญาต
extranet คือ combination เปิดส่วนหนึ่งปิดส่วนหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้น blockchain ก็คล้ายๆกัน public blockchain คือคล้ายๆ internet of value private blockchain คือ intranet of value
อ่าใช่เออ
ไม่ใช่ of information of value
ครับ
consortium คือ extranet of value แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฝั่งของ validator ปิด ฝั่งของ user เปิด
อืม
ใครก็สามารถเข้ามาใช้ได้ แต่คุณจะเป็น validator ไม่ได้ ต้อง
อ่า
ต้องขออนุญาตเท่านั้น
มาใช้อย่างเดียวไม่ได้เป็นกรรมการ
ครับ อย่าง Libra เนี่ย Project Libra เนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัทตอนนี้ ที่เป็น validator เป็น
อ๋อ
permission based เขาจะรับแค่
ครับ
หนึ่งร้อย บริษัท
อ๋อ
คน confirm transaction เนี่ย แต่ละบริษัทต้องมีเงินทุนมีมูลค่าเกิน
อืม
สามหมื่น กว่าล้านบาทขึ้นไป มีลูกค้ามากกว่าสอง ยี่สิบ ล้านคน ถึงจะ qualify เข้ามา ตอนนี้มีทั้งหมด พันห้าร้อย บริษัทสมัครเข้าไป
โอ้
แต่สุดท้ายก็จะรับแค่ หนึ่งร้อย บริษัท
ครับ
แล้ว validation power ต่อหนึ่ง node ห้ามเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์แปลว่าเขาต้องรับอย่างน้อยหนึ่งร้อย
กระจาย
คน
เออ
นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่งร้อย node
ครับ
นะครับ แปลว่าฝั่งของ node เนี่ย private ขออนุญาตก่อน
อืม
Libra Association แต่ฝั่งของ user open to public เพราะว่าอะไรครับ ถ้า Line อยากจะรับ Libra ไม่ต้องขออนุญาตใคร
เออใช้เลยตาม สบาย
list list ได้เลย Bitkub อยากจะ list Libra
อ๋อ
list ได้เลย ไม่ต้องขออนุญาตใคร
อ๋อเออโอ้อันนี้ผมชัดเจนเลยครับพูดตรงว่าความรู้ในด้าน
มันเป็น combination
blockchain ผมเนี่ยก็จำกัดมากๆพอมาเจอคุณท็อปเนี่ยโอ้โหเออเปิดมุมใหม่อะไรใหม่ว่าอ๋อมันมีรายละเอียดอย่างนี้พูดง่ายๆคือเวลาคุณจะสร้าง blockchain คุณจะใช้ blockchain คุณท็อปบอกแล้วจะเอาอะไรเพราะฉะนั้นราคาก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขที่คุณต้องการจะสร้างอีกถูกไหมครับแล้วอีกอย่างเนี่ยในลักษณะของของตัว blockchain นะผมรู้สึกว่ามันเป็น ledger บางคนต้องการใช้ในการเก็บข้อมูลที่ผมรู้มาว่า blockchain สมมติแต่ละวงเนี่ยมันไม่สามารถ pull ข้อมูลเข้าหากันได้ มันต้องทำการ off-chain ก่อน ต้องไปใส่ใน cloud ใส่ใน storage อะไรอีกอย่างหนึ่งก่อน ตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมครับ
ตอนนี้มันจะมี solution ใหม่ที่เรียกว่า DEX นะครับ Decentralized Exchange Protocol
อืม
มันทำให้หรือ cross chain นะครับ
ครับ
มันทำให้ blockchain พูดภาษาเดียวกัน แต่ละอันทำให้สามารถแลก Bitcoin เป็นเหรียญอยู่ใน Bitcoin blockchain แลกกับ Ether ซึ่งเป็นเหรียญอยู่ใน Ethereum blockchain
อ่า
แลกกันได้แล้วโดยที่ไม่ต้องมี Bitkub ทุกวันนี้ทุกคนต้องใช้ Bitkub โอนมาตรงกลางเพราะว่ามันคุยคนละภาษา
เออ ครับ
Bitcoin blockchain ภาษาหนึ่ง Ethereum อีกภาษาหนึ่งเหรียญก็ไม่สามารถ cross chain ได้
เออ
เขาต้องโอนมาที่ Bitkub มา match เหมือนหุ้นก่อน แล้วค่อยโอนกลับไปเก็บในกระเป๋าสตางค์ของเขา
ครับ ใช่ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอันแรกเลยที่ต้องโอนมา Bitkub ก่อนก็คือมันคือกระโดดมาวงหนึ่งก่อน กระโดดออกมานอก off-chain มาก่อน แล้วค่อยไปอีกวงหนึ่งแต่คราวนี้ถ้ามันจอยกันได้ เหรียญมันก็คือ Data แหละศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งก็แสดงว่าคุณท็อปก็บอกว่ามันทำได้แล้ว
ครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า DEX Decentralized Exchange Protocol มีพวก Kyber Network ศูนย์ เอ็กซ์ One Chain อะไรพวกนี้ครับ
โอ
ออก้มา
มานานหรือยังครับอันเนี้ย
โอ้ เป็นเฟส ล่าสุดเลยครับ มันยังไม่เกิด adoption แบบแบบขนาดนั้น เป็นเป็นอันที่ใหม่มากๆ
เออเออเพราะว่าตอนนั้นอะผมที่ผมเจอมาคือฝั่งได้คุยฝั่งเด็กเขาเขามีปัญหามากเลยที่ว่า blockchain อะมันดีนะแต่บางอย่างมันอย่างที่คุณท็อปบอกบางสิทธิ์ในบริษัทต้องการจำกัดการใช้จำกัดการเข้าถึงบางสิทธิ์เนี่ยก็ให้ต้องให้ลูกค้าใช้อะคุณก็ต้องเปิดระดับหนึ่งแล้วคุณก็เป็นคน validate ข้อมูลหรือให้อะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสร้างสามอันเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วข้อมูลบางอย่างในธุรกิจมันต้องการข้อมูลที่มารวมกันเออเพราะฉะนั้นการ off-chain เนี่ยจะมีปัญหาแต่ว่าตอนนี้มีเริ่มมีเทคโนโลยีมาแล้วแต่เหมือนกับยังไม่ commercial ใช่ไหมครับ
ยังครับยัง
แล้วตอนนี้โอกาสมากมากขนาดไหนครับว่าคุณท็อปคิดว่าจะมาจะมาเร็วเร็วมากขนาดไหนเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็น pain point หลักๆของคนที่ผมเจอเลยนะว่าใช้ blockchain หลายๆวงแล้วมันเจอปัญหาแบบเนี้ย
ครับเอ่อผมว่าไม่นานครับ เพราะว่าโลกเราขยับเขยื้อนเร็วมากนะครับ ยิ่งเอ่อตอนนี้หลาย ๆ บริษัทมีมีไอเดียตรงกันว่ามันคือการ cross value อ่า transformation นะครับทำ digital transformation ที่ทำให้อ่าบริษัทเขาสามารถ
อืม
connect กับหลาย ๆ บริษัทแล้วมีประโยชน์หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสิบ
เออ
นะครับ สมมติอ่าตึกตึกหนึ่งออกสังเกตว่าทุกบริษัทแทบจะมี point ของตัวเองแล้ว
ครับ
เหรียญของตัวเอง ขนาดสุวรรณภูมิยังมี เอ โอ ที point เลยครับล่าสุด
เออเหรอครับเออผมไม่ไม่ค่อยทราบอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการเออ
ครับล่าสุดสมมติคุณไปเช็คอินหนึ่งชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกเนี่ยมันอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับสนามบินลดโลกร้อนลดถ้อยเสียที่จอดเครื่องบินจอดทิ้งไว้เขาอาจจะ reward เป็น เอ โอ ที point ให้กับคุณ แล้ววันนั้นคุณลืม book business class คุณ book แค่ economy เนี่ยคุณสามารถใช้
เออ
เอ โอ ที point
อัปเกรดเลย
free upgrade แต่ถ้าคุณไม่อยากจะใช้คุณก็เอา point เนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่การไฟฟ้า จ่ายค่าเทอมลูกที่ธรรมศาสตร์จุฬาได้แล้ว
อ๋อ
นะครับหรือใครจะขับรถไปที่เซ็นทรัลไอ้ระบบ The One Card นะครับที่ใช้ในเครือเมื่อก่อน
เออ
ทำไมใช้ที่เดอะมอลล์ไม่ได้ เพราะว่าเขาคู่แข่งกันไม่เชื่อใจกัน
เออ
มันไม่มีเทคโนโลยีที่จะทำให้คน ที่เป็นคู่แข่งกันไม่เชื่อใจกันทำงานร่วมกันได้ จนกระทั่งเรามี blockchain มันก็สามารถทำให้เราเราใช้ The One Card เนี่ยจ่ายค่าน้ำมันที่ปตทได้
เออ
Blue Card ของปตทไปช้อปปิ้งที่เซ็นทรัล ใช่ไหมครับ The One Card ไปช้อปปิ้งที่ The Mall ได้แล้ว โดยที่ไม่มีใคร
เสียเปรียบได้เปรียบ
เสียเปรียบได้เปรียบโกงกันไม่ได้ละ
โอ้
เพราะถ้าเมื่อก่อนเราไม่ลองคิดภาพว่าไม่ใช้ blockchain
เออ
The Mall จากเซ็นทรัลอยากจะจับมือกันให้ point มัน cross chain
เออ
แล้วใครจะคุมเซิร์ฟเวอร์ล่ะ
อ่าต้นทุนใครจะแบก
แล้วใครแล้วใครจะใครคุมเซิร์ฟเวอร์คือเปลี่ยนจำนวนได้ว่าเหรียญเหลือเท่าไหร่เหรียญอะไรเท่าไหร่ใครจะเชื่อใจคนนี้ล่ะ
อ๋อ
จะให้เดอะมอลล์คุมหรือจะให้เซ็นทรัลคุมเอาละสิคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องถูกไหมครับ
เออ เออเออจริง
แต่ถ้าจดพร้อมกันมันก็โอเค
อืมแล้วการ
check and balance
การที่แลกเปลี่ยนมูลค่าของเหรียญบางเหรียญอาจจะมีมูลค่าไม่เท่ากันด้วยก็ได้
ได้ครับแล้วกำหนดเป็น fixed exchange rate หลังบ้านได้
อ๋อ โอเคครับโอ้อันนี้น่าสนใจอันนี้คือ ยังไม่เริ่มใช้หรือว่าคาดการณ์ไว้ใช้หรือว่าใช้แล้วครับเนี่ย
โอ้กำลังเริ่มครับ ก็มีหลาย ๆ บริษัทเริ่มมีทำให้ point มัน useful มากขึ้นนะครับเป็น universal point system
เออ
นะครับก็มันมันมัน overlap ครับหลาย ๆ อย่าง cross sell cross sell cross sell
เออผมเพิ่งเห็นมุมนี้นะครับว่าการที่มีบิตคอยมาพอมันเป็น trustless แล้วเนี่ยมันมันทำให้การทำงานร่วมกันของ corporate ที่เป็นแม้เป็นคู่แข่งหรือเป็นคนที่ร่วมมือกันอ่ะมันทำได้ง่ายขึ้น แล้ว point ตรงนี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวของผู้ให้บริการเองหรือพวกอย่างเซ็นทรัลอันนี้ผมมองไม่เห็นจริง
มันเป็นอีกแค่หนึ่งในเทคโนโลยีที่เขาหยิบมาใช้ได้ เพื่อที่จะ unlock business ใหม่ๆนะครับทำให้เขาจับมือกับ
ๆอื ม
The Mall ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเชื่อใจกันทำให้ point เขาไปได้เหมือนแทนเงินบาทนะครับ ใช้ได้ทุกที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ได้
หรือถ้าผมพูดในมุมของ Data ได้ไหมครับว่าคนที่อยู่อยู่ในอยู่ในบล็อกถูกไหมเขาก็ต้องอยู่ในในใน blockchain ต้องมี node ต้องมีอะไรอยู่แล้วในแต่ละทุกคนที่ร่วมมือกันเขาก็เห็น Data ได้
ก็แชร์ Data กันได้
ว่า เออ transaction เนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่แล้วเขาก็เหมือนกับถ้าเราอยู่แค่เราเราก็เห็นของแค่เราแต่ทุกคนเปิดแล้วเห็นมุมข้อมูลมากอย่างน้อยเป็นเขาเรียกไงการรวมกลุ่มทางธุรกิจแบบคร่าวๆเหมือน โอเปก เพื่อต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็ต่อรองอะไรบางอย่างก็สามารถทำได้
ได้ครับ ตอนนี้ที่อังกฤษก็มีพวก Open เอ พี ไอ Open Banking ใช่ไหมครับ
อ่าที่เปิดให้เชื่อมต่อ
เพื่อที่จะเปิดให้ กับ FinTech อะไรต่าง
เออเพื่อเขาก็อยากเพื่อเขาก็อยากมีพันธมิตรแหละเขารู้ว่าอยู่คนเดียวไม่รอดแล้ว
ๆ ครับ
มาร่วมกับเราเถอะมามาอยากจะเชื่อมต่อกับเราก็เอาไปพัฒนาได้
และอีกอย่างหนึ่งในอนาคตคือลูกค้าเขา expect ที่มันเป็น one platform ที่เข้าถึงทุกอย่างนะครับทำไมเขาเข้าตึกคอนโดเขาแล้วทำไมเวลาจะซักผ้าทีต้องอีก service หนึ่งจะไปช้อปปิ้งนมหมดต้องต้องขับออกไปอีกทีนึงทำไมมันไม่ cross sell กันเลยล่ะว่าพอลูกค้าอยู่ที่ตึกนี้ปุ๊บโอเคมีแอปอันเดียวมีที่ integrate third party อ่ารับซักเสื้อผ้าอยู่ในแอปนี้เลยในตึกของคอนโดนี้
เออ
นะครับส่งนมให้เลยนมหมดอะไรเงี้ยครับลูกค้าคือ expectation มันสูงมากความ
สูงขึ้นเรื่อย
ความคาดหวังนะครับ ซึ่งมันก็มันก็เลยต้องใช้เทคโนโลยีพวกนี้มาเพื่อที่จะในในอนาคตบริษัททำอสังหา ก็ไม่ใช่แค่ทำแค่อสังหา
ๆใช่ต้องมี
มัน cross sell
service อย่างอื่น
กับ service อื่น มันก็เอาเทคโนโลยีมาช่วยได้
โอ้โอ้เข้าใจแล้วครับเอาเอาเนี่ยผมคุณท็อปวันนี้เปิดมุมผมมากๆเปิดเปิดโลกผมว่าการที่บางทีเนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าทำการทำธุรกิจกับคนที่เราไม่ไว้ใจเนี่ยมันมันทำได้ลำบากและการที่จะมารู้จักไม่ agreement ร่วมกันมันลำบากแต่ถ้าเรามีระบบบ blockchain เข้ามาแล้วเนี่ยแล้วทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ด้วยกันมีจอยลูกค้ากันเขาก็จะได้เห็นว่ามูลค่าเพิ่มหรือเทคโนโลยีใหม่เนี่ยจะได้มากขึ้นหรือไม่การรวมกลุ่มกันเนี่ยอย่างที่คุณท็อปบอกคอนโดเอยพวกร้าน grocery shop พวกร้านแบบขายของชำเอยเอามารวมกันทั้งที่ลูกค้ากลุ่มเดียวกันเนี่ยพอมันปาร์ตี้รวมกันอาจจะทำให้มีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ตอบสนองคุณค่าต่อลูกค้าได้ดีกว่า
ครับ แต่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีตัวเดียวนะครับ เราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีมัน overlap
ต้อง overlap
เรากำลัง ครับ มันพูดถึง
อืม
blockchain เอ ไอ Big Data ไอ โอ ที พวกนี้มัน overlap กัน
อืม
มันไม่ใช่ใช้ตัวใดตัวหนึ่งแล้วมันจะ work นะครับ ไอเดียที่พูด
เออใช่ครับเออคืออันนี้ก็คือผมเชื่อว่านะคุณท็อปว่าอีกกี่ปีก็เจอผมว่าอีกห้าปีก็น่าจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะ
โอ้ ห้าจี มาก็เห็นแล้วครับ
ใช่ไหมเออผมก็ยังรออยู่ครับว่าเออต่อไปเนี่ย ห้าจี มาแล้วจะเป็นอย่างไรโอ้ขอบคุณคุณท็อปมากเลยวันนี้คุณท็อปเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วใน Bitkub เนี่ยก็ยังมีคนเก่งอีกมากมายเป็นคนที่เป็นสาย dev คือสายพัฒนาซอฟต์แวร์จริงๆหรือทำงานจริงๆเนี่ยคุณท็อปบอกว่าเดี๋ยวจะให้มาสัมภาษณ์ให้ความรู้กับเพื่อนๆด้วยครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากขอบคุณคุณท็อปมากครับแล้วก็ขอบคุณแทนเพื่อนๆด้วยที่คุณท็อปใจดีมากเลยที่จะมาให้ความรู้กับคนไทยนะครับ
ผมยินดีมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ